สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้แล้วนะครับวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม นักเตะชบาแก้วรุ่น ยู สิบหก ปีของเรานะครับจะทำศึกชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนกลุ่ม ซี นะครับ นัดที่สอง พบกับทีมชาติสิงคโปร์ที่สนามศรีเวตารีสเตเดียมนะครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางวิดีโอ ดอท คอม นะครับ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่สองนะแมตช์แรกเนี่ยน้องๆครับพลาดท่าให้กับทีมชาติออสเตรเลีย ก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งในออสเตรเลียการพ่ายแพ้ออสเตรเลียจึงเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องไม่ไม่น่าแปลกอะไร แต่นะครับก็คงเป็นการวัดในแมตช์นี้แหละครับที่จะเจอกันเวลาทุ่มครึ่งเนี่ยกับสิงคโปร์ในวันนี้แหละครับ เป็นแมตช์ที่จะได้พิสูจน์ว่า ฝีมือนะครับของการทำทีมของโค้ชทีม ยู สิบหก แล้วก็นักเตะทีมชบาแก้ว ยู สิบหก ของเราเนี่ย มีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับมีสิทธิ์ที่จะลุ้นแชมป์อาเซียนในปีนี้หรือเปล่านะครับก็ขอส่งกำลังใจนะครับก็ขอให้เพื่อนๆส่งกำลังใจให้น้องๆนะครับที่ประเทศอินโดนีเซียด้วยนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ ยี่สิบหก เนี่ย โค้ชอิชินะครับจะประกาศรายชื่อนักเตะช้างศึกชุดใหญ่นะครับ นักเตะทีมชาติไทย ที่จะลงสนามในการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งจะ คิกออฟแมตช์แรกกันในวันที่สี่ นะครับที่ จังหวัดกาญจนบุรี ก็มีกระแสเสียงนะครับ เกี่ยวกับ นักเตะแล้วก็ฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยเรามาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือข่าวคราวต่างๆ แต่สิ่งที่เงียบก็คือความเคลื่อนไหวนะครับแนวโน้มต่างๆเกี่ยวกับนักเตะ หรือว่าเส้นทางที่จะเดินต่อไป นะครับก็น่าเห็นใจเซนเซอิชินะครับแต่นะครับสิ่งหนึ่งที่ผม พูดง่ายๆว่าเราไม่ไม่รู้นะครับเรื่องภายในว่าการตัดสินใจของอิชิเนี่ย ที่จริงแล้วทางสมาคมก็มอบให้อิชิเป็นคนตัดสินใจในการทำทีมอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสมาคมฟุตบอลประเทศไทยนี่เป็นสมาคมที่ น่าทำงานด้วยอย่างมากครับเพราะว่าโค้ชมีอิสระในการทำทีมอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับในการที่เลือกนักเตะ หรือใช้รูปแบบวิธีการเล่นใดๆก็ตามแต่ที่โค้ชต้องการนะในการแข่งขัน ซึ่งที่ผ่านมานะครับอิชิก็ทำหน้าที่ ในการที่จะ คุมทีมชาติไทยเรามาตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ แต่เดือน มกราคมนะครับแมตช์แรกที่ไปอุ่นเครื่องแพ้ญี่ปุ่น และหลังจากนั้นก็ทำผลงานได้ดีมาตลอด ในชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียนะครับก็สามารถผ่านเข้ารอบเข้าไปในรอบน็อกเอาท์ได้ แล้วก็ไป พ่ายแพ้ให้อุซเบกิสถานเพียง เฉือนหนึ่งลูกนะครับ ในรอบที่สอง จากนั้นก็มาคัดเลือกฟุตบอลโลกครับก็สร้างผลงานไปเสมอจีนนะครับไปเสมอเกาหลีแล้วก็ มาแพ้เกาหลีแล้วก็ชนะ ทีมสิงคโปร์แต่ว่าผลต่างประตูได้เสียเนี่ย นะครับไม่พอที่เข้ารอบฟุตบอลโลก ช่วงครึ่งปีแรก สองพันยี่สิบสี่ ถือว่าเป็นผลงานที่ดีของอิชินะ แต่หลังจากที่อิชิกลับไปพักผ่อนที่บ้านแล้วกลับมารอบ นะครับ รอบที่สอง ในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ คือปีที่แล้วนี่ครับ อิชิได้นะครับ เท่าที่ฟังข่าวนะ อันนี้เป็นข่าวมาว่า อิชิได้คุยกับมาดามแป้งบอกว่าให้อดทน ต่อไปนี้จะเป็นการสร้างทีม ซึ่งเป็นทีมยังบัตร ตรงจุดนี้ก็เข้าใจได้นะ ว่าเราตกรอบฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ไปแล้วเนี่ย ฟุตบอลโลกรอบต่อไปคือ สองพันสามสิบ เนี่ย ต้องใช้เวลาอีกถึง ห้า ปีครับ ห้าถึงหก ปีเนี่ย ทำให้จะต้องสร้างทีมอย่างบัตรแน่นอน ก็เป็นรุ่นอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีถึง ยี่สิบ ต้นๆนี่แหละครับ จากนั้นอิชิก็ดำเนินการนะครับในการสร้างทีมยังบัตรมาผ่านทัวร์นาเมนต์ แอล พี Bank Cup นะครับ แล้วก็มาเป็นแชมป์ คิงคัพแล้วก็แข่ง A แมตช์มาอีก สองสาม แมตช์ จากนั้นก็เข้าสู่นะครับ ทัวร์นาเมนต์ เอ เอฟ เอฟ ปลายปีซึ่งเรานะครับไปพลาดท่าให้กับเวียดนามไปในนัด ชิงชนะเลิศนะครับ แล้วเราก็ยังมีสถิติ ที่เพื่อนๆหลายคนแฟนบอลหลายคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากในการ ไปเสมอสปป.ลาวในนัด A แมตช์นะครับ แล้วก็มา พลาดท่าพ่ายแพ้กับฟิลิปปินส์ ใน เอ เอฟ เอฟ แล้วก็พ่ายแพ้ให้กับทีมชาติเวียดนาม เกือบเอาตัวไม่รอดกับสิงคโปร์นะครับในนัดไปเยือนเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะหายใจคว่ำแต่ก็เข้าใจได้นะ ว่าเป็นช่วงเวลาที่อิชิกำลังสร้างทีมนะครับ อันนี้ผม ผมย้อนให้ฟังนะครับว่ามันเป็นมาอย่างไงอ่ะทีมชาติไทยของเราอ่ะ ทั้งที่ต้นต้นปี สองพันยี่สิบสี่ กำลังมีอนาคต แต่ผมอยากบอกไว้เลยครับว่าต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยผมก็เชียร์เชียร์เต็มร้อยเลยนะฮะ ช้างศึกกับอิชิเนี่ย เพียงแต่ว่าในใจเรื่องของผมเนี่ยผมยังคิดเสมอว่าฝีเท้านักเตะเรามาตรฐานนักเตะเรามันยังไม่ถึง ที่รอดปากเหี่ยวปากกาในทัวร์นาเมนต์หลักอย่างเอเชีย แล้วก็ทัวร์นาเมนต์คัดเลือกบอลโลกมาได้ปีที่แล้วเนี่ย นะครับทำผลงานได้ค่อนข้างจะใช้ได้และผลงานได้ดีทำให้ ranking ฟีฟ่าเราพุ่งขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นเพราะแท็กติกของอิชิ และเกิดขึ้นเพราะการช่วยกันวิ่ง นะครับ และเราเด่นในการเล่น ในลักษณะตั้งรับ หรือฟุตบอลไม่ได้อยู่ในเท้าอ่ะ การที่ฟุตบอลไม่ได้อยู่ในเท้าคือการตั้งรับไหมครับ เราเสียประตูน้อยแล้วเราส่วนมากจะเสมอ เราไม่ค่อยแพ้แต่เราไม่ค่อยชนะ ส่วนมากเราจะเสมอนะครับ หรือชนะได้ก็ได้ประตูน้อยนะครับ การยิงประตูมีน้อย จนมีกระแสในปีที่แล้วในการที่นะครับ ทางฝ่ายเทคนิคเนี่ยจะพยายามปั้นนักเตะศูนย์หน้าขึ้นมาเสริม เพราะว่าการเล่น ในลักษณะบุกหรือบอลอยู่ในเท้าเนี่ย นักเตะของเราเนี่ยความสามารถยังไม่ถึงที่จะเล่นได้ในระดับที่เราไปปะทะกับเอเชียเราสู้เขาไม่ได้ ชัดเจนไหมครับ ถ้าพูดถึงว่าบอลอยู่ในเท้าคือการบุกไง ตอนนี้ เมื่อเราเล่นบอลอยู่ในเท้าในการบุกเรานะครับ ไม่มีประสิทธิภาพในปีที่แล้วนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองดูแล้วก็แสดงว่าคุณภาพนักเตะเรา basic นักเตะเราเนี่ย มันยังไม่ถึงคลาสเอเชียหรือมีก็มีน้อยมีนักเตะที่ถึงคลาสเอเชียไม่กี่คนนะ ที่อยู่ในทีมแต่ที่เอาตัวรอดกันได้เพราะวิ่งเหลือเกินครับ อิชิอิละเอียดในการวางแท็กติกในการช่วยกันรับ ทำให้เราไม่เสียประตูหรือเราเสมอมาเยอะ ทำให้เรารอดปากเหี่ยวปากกามาได้ไม่ตกรอบแรกอะ สร้างผลงานได้ดีกว่าอินโดนะในในทีมชาติชาติ เอเชียสร้างผลงานได้ดีกว่าเวียดนาม เพราะระเบียบวินัยในเกมรับแต่เกมรุกเราไม่มีถ้าเราจะพูดกันตรงไปตรงมาคือเราเก่งเฉพาะตอนบอลไม่ได้อยู่ในเท้าเนี่ย แต่พอบอลเข้ามาอยู่ในเท้าแล้วเราหนึ่งเราไม่เก่งเลย ผมก็คิดในใจว่าอิชิเนี่ย ในเมื่อทีมเราเป็นแบบนี้เนี่ย อิชิจะต้องสร้างทีมที่มีคุณภาพทางด้านนักเตะมากกว่านี้คือพูดง่ายๆว่าแท็กติกมันผ่านแล้วแหละ ประเด็นมันอยู่ที่คุณภาพนักเตะ แล้วในที่สุดนะครับ เราก็มาเจอว่านักเตะที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในยุโรปของเราเนี่ย อายุไม่ได้เยอะนะสิบแปดถึงยี่สิบสอง ยี่สิบสามปีเยอะแยะเลย สามารถนะครับทำทีมได้เป็นทีมเลย และนักเตะเหล่านี้มีพื้นฐานทางด้าน basic ฟุตบอลแน่น นะครับอย่างซินวาแม็กเซสนะครับอย่างเอราวันกาดิเย่ จูดเบลเฟลิกพาร์เคสกอตคอนสเตเบิลนะครับอเล็กซานเดอร์ทองละเอียดพีรวัตรฟินบาวนักเตะเหล่านี้นะครับทั้งอยู่บุนเดสลีกานะ นะครับอยู่ลีกเอิงอยู่พรีเมียร์ลีกอยู่ลีกสกอตแลนด์อยู่ลีกสวีเดน นักเตะเหล่านี้ล้วนแล้วนะครับแต่มี basic ในระดับทีมคลาสยุโรป และนะครับนักเตะบางคนอยู่ใน top class ของยุโรปด้วย นะครับเราอย่าไปตำหนิว่าอายุน้อยหรืออยู่รุ่นเยาวชนเนี่ย เราจะสร้างไปฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ เราจะไปตำหนิทำไมครับเรื่องอายุอะ แต่เรามาดูสิครับว่า basic ของเขาอะ ผมถึงบอกว่าถ้าเอาเด็กเราในบ้านเราเนี่ยเวลาไปคัดตัวอยู่ในเยอรมันหรืออยู่ในอังกฤษเนี่ยเขาไม่เอาเพราะอะไร เพราะหัวใจ passion และ basic เราไม่ได้ครับ นี่เองครับเป็นสิ่งที่ผมว่ามันน่าเสียดายว่าอิชิไม่เสริมความแกร่งในลักษณะ young blood ลักษณะนั้นนะ แต่อิชิกลับนะครับ ไปพยายามดึงนักเตะจากทีหนึ่งทีสองทีสามเราขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่เราเป็นว่าเล่นเลย และผลปรากฏว่าเป็นยังไงบ้างล่ะครับ คนที่แย่คือนักเตะระดับคลาสเอเชียของเราสิครับ เจ็บป่วยกระจองงอแงนะ แพทริกกุตับสันเจ็บครับ เจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาเนี่ยเจ็บครับ หลายๆคนเจ็บนะ หลายๆคนเนี่ยอย่างนิโก้เนี่ย ถึงจะไม่เจ็บเนี่ยก็ก็พูดได้ง่ายว่า ใน เอ เอฟ เอฟ อ่ะผมไม่เคยเห็นนิโก้เหนื่อยขนาดนี้ พี่เจก็แทบเข่าทรุด เพราะมันมีการแบกทีมครับ นักเตะคลาส top นะครับในระดับที่พอจะสู้กับเอเชียได้เหล่านี้เขารอกำลังเสริมครับ พูดได้ง่ายว่าออกรบชายแดนเนี่ย ทหารที่อยู่ด้วยกันเนี่ย พูดง่ายๆว่าฝึกมายังไม่พอมีทหารระดับที่จะสู้เขาได้เนี่ย เพียงไม่กี่คน ก็รบกันอยู่นั่นแหละครับ ทหารที่รบเก่งเนี่ยแทบจะเอาตัวไม่รอด เพราะไม่สามารถจะคุ้มครองนะครับฐานกำลังก็คือทีมได้ที่จะต้องได้ผลลัพธ์ในการแข่งขันในแมตช์ในทัวร์นาเมนต์แต่ละแมตช์เนี่ย ถึงขั้นว่าเจ้าแบงค์เนี่ยเป็นไข้ยังต้องลงมาโมงให้เนี่ย ท่านจำได้ไหมใน เอ เอฟ อ่ะ เป็นไข้ต้องลงมาเล่นเนี่ย เพราะทีมทำอะไรคู่แข่งไม่ได้ นี่คือการแบกทีมครับ อิชิอินะครับสร้างทีมแบบนี้มาเนี่ย จนมาถึงปีใหม่นะครึ่งปีมาแล้วมาถึงปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า เนี่ย January มกราคมเนี่ย ก็ยังไม่ยอมขยับจนเข้าพื้นที่เข้าโซนทัวร์นาเมนต์ major ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกจนมาเจอศรีลังกา ก็ยังไม่สร้างทีม ชนะศรีลังกาได้เพียงลูกเดียว เพราะบอลอยู่ในเท้าเล่นไม่ได้ มันย่ำแย่ถึงขั้นว่าไม่สามารถจะสู้ศรีลังกาได้ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าศรีลังกามีตัวผู้เล่นโอนตัวเยอะ นะครับ แล้วเป็นยังไงล่ะครับ ปรากฏว่าตัวผู้เล่นระดับ top class ของเราอะที่พอมีอะ กระจองงอแงครับเจ็บป่วยติดธุระ ไม่สามารถจะเล่นทีมชาติได้ ในนัดที่เจอเติร์กเมนิสถาน อิชิก็เดินหน้าเต็มสูบเลยครับทีเนี้ย ดึงข้าคณะคำยกดึงชานนท์ทำมาดึงนักเตะที่เราไม่คาดคิดขึ้นมาติดทีมครับทีเนี้ย ผมถึงขั้นอุทานเลยอะตอนเห็นรายชื่อว่ามันเป็นทีมที่อ่อนยวบที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นนะ ที่จะไปชนกับเติร์กเมนิสถานเนี่ย รวมเวลาทั้งสิ้นสิบเดือนครับเก้าถึงสิบเดือนที่อิชิใช้วิธีนี้มาตลอด ซึ่งยังไม่มีวี่แววของเฟลิกซ์พาร์เคไม่มีวี่แววของเอราวันกาดิเย่ไม่มีวี่แววของซินวาแม็กเซส พีรวัตรฟินบาวไม่มีวี่แววของจูดเบลแม้แต่นิดเดียว ที่จะเข้ามาเสริมทัพให้ช้างศึกเรามีสิทธิ์ที่จะลุ้นไป สองพันสามสิบ อ่ะฟุตบอลโลกอ่ะ เห็นภาพไหมครับที่ผมพูดให้ฟังอ่ะ แล้วยังไงครับ พอมาถึงทัวร์นาเมนต์ที่จะแข่งขันคิงคัพที่กำลังจะถึงนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยวันพรุ่งนี้เดี๋ยวรู้เรื่องครับวันที่ผมว่า เซนเซจะประกาศรายชื่อออกมาอย่างไร นะครับซึ่งทางสมาคมได้มอบหมายให้อิชิทำหน้าที่อย่างเต็มที่ แต่ในใจผมคิดว่าสมาคมปล่อยเกียร์ว่างเกินไป มาถึงป่านนี้แล้วนะครับวงการฟุตบอลไทยเราเป็นยังไงบ้างเพราะว่าผมบอกไว้แล้วครับว่า ชุดใหญ่เท่านั้นครับที่จะสามารถ ดึงความนิยมหรือกระตุ้นฟุตบอลเราขึ้นมาได้ เยาวชนหรือทีมชุดอื่นไม่ได้ครับ ไทยลีกเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งมันคนละเรื่องกับทีมชาตินะ วิธีการเชียร์ไทยลีกกับเชียร์ทีมชาติมันคนละเรื่องนะครับ ไทยลีกผมก็มีทีมชอบเหมือนกันแต่ผมไม่พูดในรายการผมเลยนะ เพราะผมทำช่องเกี่ยวกับฟุตบอลไทยเนี่ย ผมจะไม่โน้มเอียงในการพูดถึงทีมที่ผมชอบทีมที่ผมเชียร์เนี่ย ทีมบ้านเกิดของผมเนี่ยผมไม่ผมไม่พูด นะครับผมเกรงใจท่านผู้ฟังและมันเป็นเรื่องส่วนตัวของผม แต่เรื่องของช้างศึกและทีมชาติไทยชุดใหญ่มันเป็นเรื่องของคนไทยทั้งชาติครับ ที่มันกำลังเป็นแบบนี้เนี่ย หนึ่งนโยบายไม่มีธรรมนูญฟุตบอลไม่มี สองเซนเซหรือโค้ชอิชิเนี่ย ประเมินอย่างไรก็ไม่รู้ครับ ประเมินอย่างไรก็ไม่รู้จนถึงวันนี้เนี่ย ปัญหาของทีมชาติไทยของเราคือหนึ่งแบกทีมนักเตะมีไม่กี่คนแบกทีมจนเจ็บป่วยหมดแล้ว ลงมาอีกก็ต้องเตือนเกินร้อยเนี่ย ถึงแม้ว่าจะดึงนักเตะนะครับที่มีอายุแล้วนะในในในไทยลีกขึ้นมาตอนเนี้ยมาแข่งขันคิงคัพเนี่ย ก็ไม่รู้จะเข้าขากันได้ขนาดไหน เพราะที่ที่โดดเด่นได้ในไทยลีกเพราะจำนวนนักเตะกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในไทยลีกอ่ะ คือนักเตะที่มาจากต่างชาติครับนั่นแหละครับทีมโปรคือนักเตะที่มาจาก ข้างนอกอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเขาเรียกว่าทีมโปรครับ ผมอยากจะได้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่เล่นเหมือนบุรีรัมย์เล่นเหมือนทรูแบงคอกเล่นเหมือน บี จี สักทีมหนึ่งครับที่จะไปสู้กับเอเชียเนี่ยสู้ไปง่ายเลย นั่นเขาเรียกว่าทีมโปรคือเอานักเตะระดับเกรดมาตรฐานระดับสากลน่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทีมและ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนักเตะของเราที่มีความสามารถสูง เช่นบุรีรัมย์เนี่ย สงวนที่นั่งไว้ให้กับโกอุ้มสงวนที่นั่งไว้ให้กับเจ้าแบงค์ครับในการลงสนาม ก็ดึงลงมาแค่นั้นแหละที่เหลือก็เป็นนักเตะจากต่างประเทศที่มีคลาสระดับโลกอ่ะ เพราะเขาต้องการสู้กับเอเชียไง นะครับถ้าบุรีรัมย์ดันไปเอานักเตะไทยล้วนๆเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ใช้นักเตะต่างประเทศเพียง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บุรีรัมย์ตกรอบแน่ครับถ้าไปแข่งเอเชียวิลิตนะ แค่นี้แค่นี้ ท่านมองเห็นไหมครับว่าคำว่าทีมโปรของผมคืออะไร Quaternity ข้อหนึ่งคืออะไร และตอนนี้เนี่ยเราพัฒนาอะไรครับ เราพัฒนาเยาวชนในทีมชาติชุดใหญ่ นะครับมันก็เหมือนกับทีมชาติชุดใหญ่เราไม่มีถูกไหม จนมีเพื่อนมาคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วบอกว่าอิชิอิเนี่ยเหมาะที่จะทำทีมเยาวชนเพราะว่าชอบพัฒนา และพัฒนาได้ละเอียดดีด้วยใช่ครับคุณสมบัติอิชิใช่ แต่การทำทีมชาติชุดใหญ่มันต้องสู้กับเอเชียครับ เราพยายามที่จะไปสู้กับเอเชียในลักษณะตั้งรับ นะครับเราไม่พยายามที่จะเอาชนะเขา โอกาสที่เราจะสามารถปลุกกระแสฟุตบอลไทยขึ้นได้มันจึงไม่มี และการแข่งขันครั้งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรารู้ครับว่าการประกาศรายชื่อทีมชาติชุดใหญ่จะเป็นอย่างไรบ้างครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international แหละคนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีเติงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international และคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร